สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชมพระรูปหล่อโบราณ ของ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันธ์นะครับ พิมพ์นี้เรียกว่าเป็นพระหล่อโบราณ พิมพ์ก้นอุนะครับ พระหล่อโบราณ ก้นอุหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันธ์ นะครับ องค์นี้ออกที่วัดกรูดนะครับออกวัดกรูด ตามประวัตินั้น สร้างเมื่อปี 07 นะครับ ก็ในหนังสือพิมพ์ข่าวสดเขาก็บอกว่า เป็นหนึ่งใน เบญจภาคีรูปหล่อเมืองไทย นะครับ ของ หนังสือพิมพ์ นะครับ เขาก็ว่าอย่างนั้น ก็พระองค์นี้ ก็เป็นพระที่หล่อโบราณนะครับหล่อโบราณ ก็มีการ เนี่ยครับข้าง ก็เป็น ลักษณะนี้นะครับ ข้าง คล้ายๆกับจะว่าจะเป็น แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่เป็น ประกบนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการแต่งหุ่นเทียนมากกว่าเพราะว่าเป็นคล้ายๆรอยซ้อนนะครับคล้ายๆรอยซ้อน นะครับ สร้างเมื่อปี 07 ตามประวัติท่านว่าพ่อท่านวงแห่ง สำนักสงฆ์บ้านกรูดนะครับ เป็นผู้ ขออนุญาตพ่อท่านคล้ายนะครับขออนุญาตพ่อท่านคล้ายพ่อท่านคล้ายก็อนุญาต แล้วก็ สร้างเมื่อปี 006 07 นะครับ แต่อันนี้ออกเมื่อปี 07 นะครับปลุกเสกเมื่อปี 07ให้ช่างหล่อที่กรุงเทพนะครับ กรุงเทพสร้างแล้วก็ เอามา แผ่นชนวนเนี่ยเอามาให้พระเกจิอาจารย์ทั้งหมด9รูปนะครับภาคกลางก็มีหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมด้วยนะครับที่จาน ยันใส่แผ่น ทองนะครับแผ่นทอง ไปทั้งหมดก็ มี อาจารย์ทั้งหมด9รูปภาคกลางนี่มีหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมหลวงพ่อเต๋ พ่อเต๋คงทองวัดสามงามแล้วก็มีหลวงพ่อจงด้วยนะครับ ที่เหลือก็เป็นพระภาคใต้นะครับเป็นพระ เกจิอาจารย์ภาคใต้ ก็เสร็จแล้วก็ มาให้ช่างหล่อที่กรุงเทพ หล่อเสร็จนะครับหล่อเสร็จก็ขึ้นรถไฟไปให้พ่อท่านคล้าย ปลุกเสกนะครับปลุกเสก กันด้วยกัน4ท่านนะครับ4เกจิอาจารย์นะครับ4รูปนะครับ ก็ปลุกเสก แล้วก็ เอามาตัดช่อ ที่บ้านกูดนะครับ จำนวนสร้าง 2,000 องค์นะครับ 2,000 องค์ เนื้อพระก็จะออกเป็นทองเหลืองที่ซีดนะครับทองเหลืองเก่านะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับก้นอุนะครับก้นอุก็จะมีดินขี้เบ้าเนี่ยรอยถึงแม้ว่าอันนี้ เดิมเนี่ยเจ้าของเขาก็จะคงจะขูดนะครับจะมีรอยขูดตาม เนี่ยขูดตามดินขี้อุขี้เนี่ยครับแต่ว่าก็จะมี ร่องรอยของ ดินขี้เบ้าอยู่นะครับตามพื้นผิวนะครับ การพิจารณาก็เหมือนพระหล่อ โบราณโดยทั่วๆไปนะครับบริเวณนี้ความจริงเนี่ยก็จะมีจุดนะครับมีจุดเป็น ลวดเกาะนะครับลวดเกาะเวลา ก่อสร้าง หุ่นนะครับแต่อันนี้ถูก ปาดออกไปแล้วก็เอาตะไบแต่งนะครับมีรอยตะไบตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆตรงนี้ก็จะมี เนี่ยมีรูปจะมีรูปรอยลวดนะครับรอยลวด คมๆเนี่ยนะครับแต่อันนี้ถูกปาดออกไปนะครับถูกตัดออกไป ก็จะเห็น เป็นแนวๆกลมๆเฉยๆนะครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้ครับ ถูกปาดออกไปแล้วก็มีรอยตะไบแต่ง นะครับ ผิวพระเนี่ยอย่างบริเวณเนี้ยนะครับที่เห็นเนี่ยก็ยังมีรอยดินขี้เบ้าเนี่ยเป็นเม็ดทรายยิบๆอยู่แน่นอยู่ในฝังแน่นอยู่ติดกับผิวพระนะครับเนี่ย ผิวพระก็จะเป็นเม็ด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 เนี่ยครับ นี่คือ ลักษณะของผิวพระหล่อนะครับพระหล่อโบราณเนี่ยครับดินขี้เบ้าคือคราบเบ้าเนี่ยมันไม่ใช่ดินนะครับอย่างนี้เรียกว่าดินเนี่ยครับเนี่ยดิน เนี่ยดินเนี่ยอย่างเม็ดทรายเล็กๆเล็กๆเนี่ยครับแต่ดำๆเนี่ยก็เป็นคราบนะครับเป็นคราบ เนี่ยครับเป็นคราบ เรียกคราบขี้เบ้าดำๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคราบขี้เบ้าติดอยู่ตามผิวพระนะครับก็ทำให้พระองค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่าย เป็นพระที่เล่นกันหลักหมื่นมานานแล้วนะครับแต่บางองค์ที่สวยนะครับสวยๆจัดๆนะครับก็ขึ้นหลักแสน นะครับ ก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่คน ชอบนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ ตกลงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายแต่ให้รู้ว่าอันนี้ก็เป็นพระเวลา พิจารณาพระนะครับ เนี่ยรูปพิมพ์รูปแบบพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูหน้าดูตาท่านให้ชัดนะครับ นะครับเนี่ย ใบหน้าท่านก็จะ ตาเล็กๆนะครับ ตาเล็กๆจมูกกว้างใหญ่ ไม่ค่อยชัดอีกแล้ว เนี่ยครับ ปากนะครับรู้สึกคล้ายๆท่านจะมีหนวดด้วยนะครับ เนี่ยปากเผยนิดๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะทำแบบพิมพ์เขา นี่ครับ ผิวพระก็จะเป็นคล้ายๆผิวมรณน้อยๆนะครับ นี่ คราบดินเนี่ยยังเม็ดเห็นเม็ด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 อยู่เนี่ยเป็นเม็ดทรายเล็กๆนะครับ ฝังอยู่ตามผิวพระเนี่ยครับ เนี่ย นะครับ ก็ให้พิจารณา เนี่ยครับนี่คือผิวพระหล่อนะครับให้ผิวพระหล่อถ้าเจอรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้คล้ายๆกัน เนี่ยครับ ดินคราบขี้เบ้า ให้ดูผิวพระไปเรื่อยๆนะครับ การพิจารณาผิวพระอย่างนี้ก็เหมือน ผู้ชมก็ส่องเองแหละครับ นี่ครับ ใต้ฐานจะเขียนว่าหลวงพ่อคล้ายนะครับหลวงพ่อคล้ายก้นก็อุขวางอย่างนี้นะครับอุขวางอย่างนี้ ภาพโดยรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นพระที่หล่อโบราณ หล่อได้สวยมากนะครับหล่อได้สวยพิจารณาง่ายครับของปลอมทำให้เหมือนครับโดยเฉพาะผิวพระ ของปลอมทำให้เหมือนแน่นอน นะครับเนี่ยดูด้านหลังนะครับ เนี่ย ดูในซอกเนี่ยเดี๋ยวซอกด้านหลัง เนี่ยของปลอมทำให้เหมือนแน่นอน นะครับให้จดจำผิวไว้กันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ